สำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ หน้าจอ Gpx Drone ของเราที่ใช้กันทุกวันนี้นะครับผมมาตรวัดได้ทำการเปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ แล้วก็จะปรับเลื่อนนะครับ ให้กลับมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ กราบสวัสดีครับผมมาพบกับ Jakree เช่นเคยนะครับ กับช่อง Jakree Channel นะครับ วันนี้นะครับผมได้เจอปัญหาจากเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม Gpx ที่ใช้ drone กันอยู่นะครับผมเบื้องต้นเนี่ยลูกค้าบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่นะครับมันวิ่งได้อยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าโลละนะครับ จึงเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีนี้หลังจากเปลี่ยนถ่ายมาปุ๊บนะฮะไมล์ลดลงนะครับ เหลืออยู่ หกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ที่จริงมันไม่ได้ลดนะฮะแค่ มาตรวัดมันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผม ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะชัดหรือไม่นะ อ่ะอย่างตอนนี้ มันขึ้นอยู่ที่ สองพันหกร้อย ตรงนี้นะครับนะ ดี โอ ดี นะอ่ะ ดี โอ ดี นะครับ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะอย่าลืมว่ามาตรวัดมันเป็นไมล์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้เป็นมาตรวัดกิโลดู อ่า ถ้าระยะรวมนะครับ มาตรวัด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวกลับไปเหมือนเดิมเมื่อกี้ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า ไมล์ มาตรวัดมันเป็นไมล์ Mph ก็คือไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ อ่าฉะนั้นนะครับ มาตรวัดมันเปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเมืองไทยจะใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะฮะที่ใช้ Gpx Drone นะครับ ให้กดปุ่มโหมดและปุ่มเซตนะครับ ค้างไว้นะครับผมกดพร้อมกันเลยนะหนึ่ง สอง สาม อ่ามาตรวัดมันจะกลับมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ทันทีนะครับ เลขมันก็จะขึ้นเป็น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าตกใจนะครับว่าเอ๊ะไมล์เรามีปัญหาหรือไม่นะฮะจากก่อนหน้านี้วิ่งแค่เก้าร้อยนะครับ หลังไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะฮะทางศูนย์ได้เปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์ให้ใหม่หรือไม่นะครับ หรือว่าสับหน้าจอเรือนไมล์ใหม่หรือไม่ทำไมมันเหลืออยู่หกร้อยกว่ากิโลนั่นเองที่จริงไม่ใช่นะฮะมาตรวัดตรงนี้มันเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมอ่า สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่จะลบโค้ดนะครับอ่า oil check นะฮะที่มันขึ้นอ่าปุ่มสีส้มตรงกลางนะครับ กรณีถ้าเรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์นะครับ ทางช่างเขาก็จะลบโค้ดให้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองที่บ้านนะครับ เราจะลบโค้ดยังไง ก็ กดปุ่มโหมดนะครับ เลือกมาที่ตำแหน่งของ โอ ไอ แอล ก็คือ oil นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ปุ่มให้เรามากดปุ่มเซตนะครับสองครั้งติดต่อกันเลยนะครับ โอเคหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ไฟ oil check ก็จะดับลงนะครับ อ่าสำหรับถ้าใครนะครับจะเซต ปุ่มทริปนะครับผมให้เรากดปุ่มโหมดก่อน เลื่อนไปที่เมนูทริปอ่าทริปอยู่ที่หก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถ้าเราจะเซตให้เป็นศูนย์นะครับ ให้เรากดปุ่มเซตทิ้งไว้นะครับ ค้างไว้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าก็จะเซตให้เป็นศูนย์ทันทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มโหมดนะครับ ให้เลื่อนไปอยู่ในตำแหน่ง ดี โอ ดี นะครับ ก็คือมาตรวัดระยะรวมนะครับผม ถ้าใครนะครับ กดปุ่มโหมดค้างไว้ อ่า มันจะเป็นในส่วนของการเซตปรับตั้งในส่วนของเวลานะครับ กดปุ่มเซตจะเลื่อนไปข้างหน้าก็คือ สิบเจ็ด กดปุ่มโหมดก็คือจะ เลื่อนตำแหน่งนะครับผม ให้เราปรับตั้งใหม่นะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมดอีกครั้ง อ่า ก็จะเลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่งเลยนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็คือสิ้นสุดการทำงาน เดี๋ยวเราตั้งมาตรวัดใหม่เมื่อกี้ สิบหกนาฬิกานะครับ อ่ะ แล้วก็กดปุ่มเซตเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็จะเซตเป็นศูนย์ กดไปเรื่อยๆนะฮะ ให้อยู่ เป็นเวลาณปัจจุบันนะครับ ก็คือ สิบหกนาฬิกา อ่า ถ้าโอเคแล้วก็กดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่ง กดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง สิ้นสุดการทำงาน อ่ะ แค่นี้เองนะครับ สำหรับปุ่มบนหน้าจอ Gpx Drone นะครับ วิธีการใช้ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะฮะ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปหน้านะฮะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะฮะ รอติดตามชมได้เลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ